สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมช่องนายเอ็มพารีวิว ในวันนี้ผมได้สั่งเจ้าเคสกันน้ำเพื่อใช้ในการถ่ายภาพใต้น้ำมานะครับ เขาเคลมไว้ว่ากันน้ำได้ลึกสุด 30 เมตร จริงหรือโม้ เรามาแกะดูไปด้วยกันนะครับ แกะออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีคู่มือมาให้ด้วย นี่คือหน้าตาของคู่มือเขานะครับ สีสันก็สวยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะดูไปด้วยกันเลยนะครับ เขามีที่แกะมาให้นะครับ ล็อกค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ สิ่งที่ได้ภายใน มีกระดาษบังมา เป็นอย่างนี้ครับ มีรอยมือด้านหน้านะครับนิดหน่อยเช็ดออกได้ สีสันสวยงามนะครับ ส่วนอันนี้ ก็จะมีสายคล้องมาให้นะครับ สายคล้องข้อมือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มองทางกันอยู่เนาะ มีผ้าเช็ด เดี๋ยวมาลองใส่โทรศัพท์ไปด้วยกันเลยครับ มาครับ เรามาประกอบเจ้า iPhone ของผมเข้ากับเคสกันน้ำอันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาเคสเดิมออกก่อนนะครับ เคสออกแล้วนะครับ ของผมก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ เฮ้ยใส่ผิด มันผ่าสมรภูมิมาเยอะครับ กดให้แน่นนะครับ อย่าลืมเอาตรงนี้ออกด้วยนะครับ เนื้อยางมันนิ่มมากเลย ดึงออกมานะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็มาปิดตัวเจ้าตัวนี้ ที่เราเปิดก่อนเพื่อให้มันอากาศมันออกได้เราปิดได้นะครับไม่งั้นเราจะปิดไม่ได้นะครับ ปิดได้แต่มันจะยากหน่อยนะครับ แล้วเขาบอกว่า ให้เรากดเจ้าตัวนี้ออกมา ดึงออกมา ฮึบ อ๋อ นะต้องเปิดก่อน ดึงตัวนี้ออกมาก่อน ค่อยปิดที่หลัง แล้วกดลงไป อึ๊บ ได้แล้วครับ ใช้ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ กับเจ้าตัวนี้ในราคา300กว่าบาทเองนะครับ303 บาทผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมไปทดลองในอ่างน้ำให้ดูนะครับแต่ขอเอาโทรศัพท์ออกก่อนนะครับเดี๋ยวใช้กระดาษทิชชู่แทน เดี๋ยวไปทดลองให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมมาคราวนี้ผมจะเอากระดาษทิชชู่มาทดลองใส่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับแทนโทรศัพท์ของผมนะผมยังไม่กล้าโทรศัพท์ของผมใส่เข้าไปนะครับ เพราะไม่รู้ว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ กับราคา303 บาทที่ผมซื้อมานะครับ ถ้ามันดีจริง ก็ผม work เลยสำหรับ สายกระเป๋าเบาอย่างพวกเรานะครับ
ลองเอาไปลองมาดิ
ครับอันนี้นะครับผมจะปิดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆต้องเปิดตูดตรงไอ้นี่ด้วยนะครับสายชาร์จนะครับ จับดีๆนะครับจับดูซีลดีๆก่อนปิดด้วยนะครับ ผมดึงแรงไปหน่อยซีลมันหลุดออกมาครับ เรามาปิดกันนะครับเพื่อนๆครับดูได้เลย เช็คให้แน่ใจก่อนจะลงสระน้ำจริงหรือทะเลจริงนะครับ เพราะไม่งั้นเราได้มีคลิป ต่อไปไปซ่อมโทรศัพท์กันแน่ๆเลย จะรอดหรือจะร่วง โอเคประกอบครบรีด ให้ดีนะครับ ผมจะมา เอามาใส่ในนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับผมจะกดลงไปนะครับมาส่องดูหน่อยครับ ดูว่ามีฟองอากาศไหม ไม่มีออกมานะครับ ผมจะหาอะไรทับหน่อยนะครับเพราะมันลอยนะครับ ฝากคุณเต่าหน่อยนะครับเต่าทะเล คุณเต่าทะเลทับให้หน่อย งั้นเดี๋ยว มาจับเวลาดูกันสัก5 นาทีแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าน้ำจะเข้าไหมกระดาษทิชชู่จะรอดไหม ผมเปลี่ยนเป็นนับถอยหลัง10 นาทีแล้วกันนะครับ ให้มันนานหน่อยจะได้กลับมาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงจริงหรือโม้นะครับ ว่ากันน้ำได้ในราคา303 บาท ครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ10 นาทีน้ำจะเข้าไหม
ลงซ้อ ไม่เข้ามาเลยลงซ้อ
เรามาดูกันนะครับมาแกะดูไปด้วยกัน ดูซิว่า จะได้ไปต่อไปครับ จริงหรือโม้นะครับกับราคา303 บาท ออกแล้วนะครับ นี่นะครับดูกันนะครับ กระดาษทิชชู่ ไม่เปียกนะครับ กระดาษทิชชู่ไม่เปียกนะครับ จะเปียกก็แต่มือผมนี่แหละครับ โอเค สำหรับการกันน้ำที่รองในกระมังในกระติกใช้ได้นะครับ เขามีสายคล้องข้อมือมาให้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับใส่อย่างนี้นะครับ เราจะได้ดำน้ำได้แบบสบายใจนะครับผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ มันมีให้ใส่ได้สองฝั่งนะครับ เลือกเอาจะใส่ตรงไหน ตรงนี้ก็ได้นะครับข้างบนสองฝั่งนี้ก็ได้ ได้ทุกมุมเลยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ผมจะมาใส่ตรงนี้แล้วกันนะ สายคล้องข้อมือนะครับที่เขาให้มานะครับ มีประโยชน์อยู่นะครับเราก็มาทำอย่างนี้นะครับเพื่อน แวบเข้ามาอย่างนี้นะครับแวบ ใส่ตามผมนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆดู มันจะกลายเป็นเงื่อนรูดได้เลย แล้วก็ว่ายน้ำได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดหายนะครับ เนื้องานดีนะครับ โดยส่วนตัวผมจับแล้วรู้สึกว่า ก็ชอบนะครับ ตรงนี้ก็นิ่มนะครับ สัมผัสนิ่มนะครับ เหลือเอาไปทดลองจริงนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะเอาไปทดลองดำสระ ว่ายน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ดีหรือไม่ดีนะครับ จริงหรือโม้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมว่าจะลอง ใส่ถังน้ำใหญ่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ พอดี ที่บ้านผมมีถังน้ำใหญ่พอดีเลย นี่มาผมจะมาใส่กระดาษทิชชู่ให้ดูกันนะครับ แล้วไปแช่อ่างใหญ่นะ ว่ามันจะซึมหรือไม่ ซึมหรือเปล่า โดยผมจะมีเจ้า ซิลิก้าเจลตัวนี้นะครับ ถ้ามันชื้นนะครับ มันจะเป็นสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เพราะผมใช้เจ้าตัวเนี้ย ในการ ใส่ไส้กรองเครื่องอัด PCP ด้วยนะครับ เอาไว้ดูดความชื้น ก่อนจะเข้าถังอากาศดำน้ำครับ ใช้ดีมากเลยครับ เนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ เทออกมาให้ดู นี่ นะครับซิลิก้าเจลนะครับ ถ้ามันชื้นจะเป็นสีชมพูนะครับ ผมลืมไปเลยว่าผมมีอยู่ ผมใช้ในกรอง PCP สำคัญมากๆครับ ใส่ลงไปเลย เรามาดูกันนะ ถ้ามันชื้นนะมันจะเป็นสีชมพูนะครับ ผมจะประกอบแล้วนะ อย่าลืมเปิดตัวนี้นะครับ ตอนที่เราประกอบเข้าไปนะครับ เปิดไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เราปิด เข้าได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ ผมก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เม็ด ให้ดูความชื้นของผมที่ผมบอกนะครับ พอมันเริ่มชื้นมันจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีชมพูเห็นไหมครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการนะครับ ใช้ตะกั่วนี้นะครับ ล็อกกับเจ้าตัวนี้นะครับไม่งั้นมันลอยนะครับ ผมล็อกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปลงอ่างน้ำให้เพื่อนๆดูกัน ว่า มันจะเป็นยังไงครับ ผมจะลงไว้ดูนะ
โอเคนะครับผมจะปล่อยลงไปข้างใต้เลยนะ นี่ครับ มันลึกอยู่นะครับอ่างนี้ใหญ่อยู่นะครับ สูงอยู่นะครับสูงระดับเอวเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเพื่อนๆดูกัน จะทิ้งไว้สัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ครับ รอชมกันได้เลย
มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปล้วงเลยนะผมไว้ตั้งแต่ เช้า8 โมงเช้านะครับตอนนี้บ่ายกว่าแล้วนะครับบ่าย 2กว่าบ่าย 3แล้ว มาเอาขึ้นกัน แวบ ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาแกะกันเลยนะครับ ว่ามันซึมหรือไม่ซึมนะครับไม่ตัดนะครับ แกะตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ ผมใส่เม็ดกันชื้นไปด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ใส่ทิชชู่ไม่เปียก ใส่ทิชชู่ไม่เปียกนะครับ ทิชชู่เราไม่เปียกเลยนะครับ เปียกมือผมซะแล้วตอนนี้
ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้ของผมดูแล้วดีมีประโยชน์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ